ทีม ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยเดือนเมษา ทางบริษัทมีสถิติมากมายว่าเป็นเดือนที่ยอดขายน้อยที่สุด เนาะ มันก็เหมือนเอามาหลอกพวกเราอะตัวแทนกับผู้บริหารหน่วยว่าอ๋อ เดือนนี้ขายยากทั้งทั้งที่ มันก็ยากและง่ายเหมือนกันทุกเดือนนั่นแหละ มันเคยมีประวัติก็คือเดือนสิบเอ็ดเคยเป็นเดือนที่ปิดบัญชีทำไมเดือนสิบเอ็ด มันยอดสูงที่สุดทั้งทั้งที่มันไม่ใช่เดือนสุดท้ายของปี แต่มันเป็นเดือนสุดท้ายของปิดปีบัญชีต่างหากคนก็วิ่งยอดก็กระตุ้นตัวเอง แปลว่ายอดขายจะมากหรือน้อยมันไม่ได้เกี่ยวกับ วันหยุดมากวันหยุดน้อยนะครับมันเกี่ยวกับแนวคิดต่างหากที่ที่เราจะออกไปทำงานหรือเปล่าบอมก็เลยบอกว่า บอกกับลูกทีมว่าถ้าเราจะออกไปพบลูกค้า ถ้าลูกค้าทำงานเราก็ไม่มีโอกาสได้พบแต่ถ้าวันหยุด เยอะๆเหมือนเดือนเมษาแปลว่าลูกค้าว่าง ว่างเยอะมันก็เป็นโอกาสของเราที่เราจะออกไปหาลูกค้าจริงไหมครับ อ่าเราก็ใช้โอกาสในวันว่างของคนอื่นเนี่ยเป็นวันทำงานของเรา ให้ ให้มีผลผลิต มาได้อย่างน้อยเราไปอยู่ต่อหน้าลูกค้าเราไป เจอลูกค้าเนี่ยมันคือโอกาสแล้วแหละขายได้ขายไม่ได้ได้ได้นำเสนอหรือเปล่า ขอแค่มีโอกาสไว้ก่อนมันก็คือดีที่สุด ส่วนตัวบอมเนี่ยครับคือที่ได้ผลงานตรงนี้มาคือบอมตั้งเป้าหมายอยากอยากได้เกินสองล้านอยู่แล้วในในเดือนเมษาเพราะเรื่องเบิ้ลเบี้ยด้วยแล้ว Premium Contest เป็นไงครับ สุดยอดมากคือสองล้านนี่ได้ สี่หมื่น แล้วถ้าทำติดกันสามเดือนก็ได้สองเท่าด้วยจาก สี่หมื่น เบิ้ลเป็น แปดหมื่น เลย ตัวบอมเองก็เซตเซตเป้าหมายไว้ว่าที่สองล้านตัวเราเองเราก็ เหมือนด้วยความที่เดือนเดือนมีนาครับ ผมไปขายเบี้ยล้านครั้งแรกมา แล้วไป มอบกรมธรรม์คุณพี่เขาแล้ว วันหนึ่งพี่เขาทักมาในวันที่ผมนั่งประชุม เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยแหละว่าน้องบอมบ่ายเนี่ยว่างไหมอยากให้เข้ามาขาย กรมธรรม์แบบที่ที่ทำให้กับพี่เขาครับกับ หุ้นส่วนของบริษัทเขาเขาอยากให้น้องบอมมานำเสนอตัวบอมก็ ถามอายุกับเพศเขาเรียบร้อยก็คือ คีย์ไปคร่าวๆว่าว่าถ้าแบบเดียวกับพี่เขาจะเป็นเบี้ยเท่าไหร่แล้วก็ส่งให้พี่เขาดูก่อน พี่เขาก็ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าพี่คนนี้เป็นคนต่างชาติเขาก็พูดแนะนำให้แล้ว เขาก็ถามว่าน้องบอมพอพูดภาษาอังกฤษได้บ้างไหมบอมบอกว่าพอได้งูปลาปลาคือยังไงก็แบบ ยังไงก็ต้องรับโอกาสไว้ก่อนผมก็ไปนำเสนอพี่เขา พอไปนำเสนอก็ วันนั้นเขาก็ เก็บเบี้ยมาเลย แต่ด้วยการติดปัญหาสุขภาพเรียกประวัติแล้วด้วยด้วยพี่เขาต้องบินไปดีลงานที่ต่างประเทศกันทั้งคู่เลยก็ ล่าช้ามารวมรวมกับหยุดสงกรานต์ด้วยเกือบสองสัปดาห์เลยที่ที่หลังจากเก็บเบี้ยมา ปุ๊บจนอนุมัติเนี่ย พอ อนุมัติแล้วอนุมัติด้วยการที่ไปเพิ่มเบี้ย เพิ่มเบี้ยอีกคือ ผมก็ทีแรกเก็บมาล้านสี่แล้วเพิ่มเบี้ยอีกแสนกว่าบาท ผมก็ไปคุยกับเขาว่า ถ้าพี่ทำอันนี้เป็นแบบ Unit Link ส่งห้าปีนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบอื่นนะ พี่ต้อง ปกติเบี้ยมาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทเนี่ยพี่ต้องโดนเบิ้ลเบี้ย อีกหนึ่งร้อยบาทก็คือเป็นจ่ายสองร้อยบาท แต่ด้วยแบบแบบของกรมธรรม์อันนี้ มันทำให้พี่เขาอะแทนที่เราคีย์ไว้ได้ส่วนลดแปดสิบส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจ่ายแปดสิบเนี่ยกลับมาเป็นจ่ายที่ร้อยเราเองก็บอกว่าแบบเนี้ยมันเป็นแบบที่ พี่คิดว่าตัดสินใจโอเคแล้วแล้ว มันเป็นแบบที่พี่ไม่ต้องจ่ายถึงสองร้อยบาทอะ จากจ่ายแปดสิบกลับมาจ่ายแค่หนึ่งร้อยบาทเองอ่าซึ่งถ้า ถ้าด้วยสุขภาพคุณพี่เนี่ยไปทำแบบอื่นๆเนี่ย ต้องโดนถึงสองร้อยบาทเขาเองเขาก็เฮ้ย จ่ายเพิ่มอีกประมาณแสนกว่าบาทเองเขา แล้วในแสนกว่าบาทอ่ะมันไม่ใช่ใช้ ใช้จ่ายด้าน ซี โอ ไอ อย่างเดียวมันก็คือการเก็บสะสมที่มากขึ้นด้วย เขาก็อ่ะโอเคห้าปีเขาก็สามารถจ่ายตรงนี้ได้ ผมก็เลยเก็บตรงรายนี้มาเพิ่มอีกแสนกว่าบาทก็เป็นล้าน ล้านห้ากว่าๆครับ แล้วที่อีกกรมธรรม์หนึ่งก็คือตัวผมเองตัวผมอะอยาก อยากที่จะทำกรมธรรม์แบบเนี้ยอยู่แล้ว ด้วยด้วยความตั้งใจนะครับอยู่ ภายในปีนี้อยู่แล้วเราเองก็ ก่อนหน้าจะทำตัวเองอะเราก็ไปเสนอเพื่อนเรามารายหนึ่งอายุเท่ากันเบี้ยเท่ากัน ก็ อ่าเคสนั้นอะไม่ได้อ่าไม่เก็บอ่ายังติดมาไม่ได้เราเองก็ อ่ะโอเคงั้นก็ทำตัวผมไปเลยอย่างที่บอกเพราะว่าเพราะว่าการแข่งขันพิเศษของบริษัทมันดีมากๆเลย เราเองก็ ทำตัวเองจะจะได้เขาเรียกอะไรได้คอมมิชชั่นได้ ได้เหมือนรางวัลคืนมาเนี่ยมากที่สุดก็ก็ต้องเดือนนี้แหละ เราก็ทำตัวเองไปเลยโดยที่การที่เราจะขายเนี่ย เงินผมเองนะแต่ต้องขายให้แฟนผมอนุมัติ อ่าคือผมผมก็อย่างที่เรารู้ว่าเราเราก็ต้อง fact finding เราก็ fact finding ตัวเองเลย แล้วเราก็ตัวตัวบอมใช่ไหมครับ ก็ทำแผนทรัพย์สินหนี้สินที่ผมมีทั้งหมด แล้วก็ cash cash flow ทั้ง สิบสอง เดือน project ไปเลย ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเรามีเงินเหลือต่อปีปีหนึ่งอะประมาณเท่าไหร่ เบี้ยเท่านี้เราจ่ายไหวนะ จ่ายด้วยเงินผมคนเดียวไม่เกี่ยวกับเงินของภรรยาแล้วก็ไม่เกี่ยวกับเงินของครอบครัวด้วย เดี๋ยวผมจัดการตรงนี้เองคนเดียว แต่ก็คือต้องทำให้เขามั่นใจไม่ใช่เขาเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยเราทำไปแล้วแล้วมันก็ครึ่งครึ่งกลางๆตุ้มๆต่อมๆอย่างเงี้ยเราขายภรรยาตัวเองให้ขาด เพื่อส่วนหนึ่งคือบอมมามาก่อนหน้านี้บอมมีทุนชีวิตประมาณเจ็ดสิบเอ็ดล้านละแล้วเราอยากทำเพิ่มอีกสักสิบห้าล้าน เพราะว่าเรามาอยู่ในที่เนี้ยมันเราขับรถมากขึ้น เราอยู่บนถนนมากขึ้น เรามีความเสี่ยงมากขึ้น เราเองก็อยากอยากให้อะไรป้องกันชีวิตเราครอบครัวเราไว้บ้าง แล้วก็เป็นอย่างหนึ่งที่แบบบางทีอ่ะผมไม่ไม่ใช้คำว่าแบบให้โอกาสของของครอบครัวนะ แต่ผมจะบอกว่าให้ทางเลือกของครอบครัว บางอย่าง บางทีชีวิตผมเขาจะอยู่ไปเขาไม่มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้ว แต่การที่มีอะไรป้องกันครอบครัวผมอะไรเงี้ยภรรยาผมเขามีโอกาสที่จะเลือกว่าจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไงโดยโดยที่ไม่โดยที่ไม่มีผมอ่าเราก็แค่ให้ทางเลือกกับภรรยา แล้วต่อให้ผมมาสุขสบายดี สิบแปด ปีผมก็มีเงินก้อนหนึ่งสำหรับให้ให้ลูกผมที่กำลังจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาเขาได้มีทุนทุนบางอย่างสำหรับอนาคตเขา ถ้า สิบแปด ปีไม่ได้ใช้ ยี่สิบสอง ปีจบปริญญาตรีเขาอยากไปเรียนปริญญาโทที่ไหน คือผมก็มีมีทุนบางอย่างโดยที่แบบตั้งใจเก็บตั้งแต่แรก แล้วก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งใครด้วยอ่าคือเราเราพยายามสร้างทางเลือกสร้างสร้างทางเลือกให้กับครอบครัวให้ได้มากที่สุดอ่ามันก็เลยเป็นสองกรมธรรม์เนี่ยครับผมคนเดียวก็สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่น
ไม่เกี่ยวบ้านมึง
ซึ่ง
ไม่เกี่ยวบ้านมึงอยู่
ถ้าทั้งหน่วยทั้งหน่วยที่ไม่ใช่ผมก็ประมาณอีกสี่หมื่น
บ้านมึงอยู่เอ
ซึ่งผมจะบอกเลยว่าตัวผมเองอ่ะ
เอหรือบีเนี่ย
เป็นเป็นตัวแทนมาหนึ่งปีกับแปดเดือนหนึ่งปีกับเดือนนี้หนึ่งปีแปดเดือนนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่เราทำมาตลอดคือคือให้คำปรึกษาด้านการเงินขายประกัน คือเราสามารถทำได้แต่การเป็นขึ้นผู้บริหารหน่วยมาอายุงานเพียงห้าเดือนเนี่ยเราเองก็เหมือนยังยัง ล้มลุกคลุกคลานกับการเป็นผู้บริหารนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าวันนี้ผมทำได้ก็คือ เนี่ยขายประกันผมทำได้ ผมก็ทำไปก่อน เป็นตัวอย่างให้กับทีมนั่นแหละครับ เพราะว่า เราบอมรู้สึกว่าข้อดีของบอมอย่างหนึ่งคือบอมอายุงานน้อย บอมเชื่อว่าแบบพี่ๆที่อยู่ในห้องเนี้ยข้อดีของพี่ๆคืออายุงานเยอะ แต่ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมมีคืออายุงานน้อย ผมก็เชื่อว่ามันเป็นจุดเด่นเหมือนกัน ตรงที่คนที่ผม เขาเข้ามาในทีมผมอะเขาอายุงานแทบไม่ต่างจากผมนะปีบางคนนะไม่ถึงปีห่างกันไม่ถึงปี คนที่ถ้าสมมติเข้ามาเดือนเนี้ยก็ห่างกันแค่หนึ่งปีแปดเดือน มันใกล้กันมาก ถ้าผมทำได้ ไม่ยากเลยที่เขาจะทำได้เหมือนผม ผมก็เชื่อว่าผมแค่ทำนำทำให้เขาเชื่อว่าผมสามารถ นำเขาได้ พี่ๆผู้บริหารโดยโดยตำแหน่งอ่ะก็ เราในอาชีพเนี้ยมันมันไม่มีคำว่าหัวหน้า แล้วมันไม่มีคำว่าลูกน้อง เราไม่สามารถแบบ เราไม่เคยทำตามคำสั่งใครอยู่แล้ว และ เราก็ไปสั่งใครไม่ได้ด้วย ทำได้อย่างเดียวคือเราเป็นผู้นำเนาะ agency leader คือเป็นผู้นำเราก็แค่ทำให้ทำนำอ่ะให้เขาดูว่าเฮ้ยเราสามารถนำเขาได้ เนี่ยเนี่ยแหละครับคือเป็นแนวคิดที่ผมทำอะไรได้ทำไปก่อน ทำอะไรให้ให้เขาเห็นได้ก็ทำไปก่อน ยิ่งเราอยู่ใกล้ตัวเขามากเท่าไหร่ ไม่ต่างจากเขามากเท่าไหร่ มัน มันแทบการันตีได้เลยว่าเขาอ่ะก็จะประสบความสำเร็จไม่ต่างจากเรา เชื่ออย่างนั้นครับ
อ้าวปรบมือให้กับน้องบอมของเรานะคะ นี่คือความสำ